อันนี้เขาจะเอิ้นว่าเห็ดร่มหรือพาราโซน เขากวางแต่มันเป็นกวางน้อย เซมเนาะ เห็ดนมสาวนะคะ สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายสู่ขู่สุคนมื้อนี้ พาพี่น้องมาหาเห็ดอีกแล้ว เพราะว่ามันยังบ่ได้สำเร็จ เซคุซะ พาพี่น้องมาหาเห็ดอีกแล้ว เพราะว่ายังบ่ได้เห็ดผึ้งหวานเลย ก็เลยจะไปเฮ็ดภารกิจให้มันสำเร็จนะจัก 5-6 ดอกเนาะมื้อนี้เนาะป่าใหม่นะคะ ป่าใหม่ที่เคยมาปีก่อนพูดนะคะ ทุกคน ไปค่ะ รุ่นว่าพวกอายสิได้เห็ดหรือบ่เนาะก็จะเอาขอนไม้บัง เพราะว่าบางคนขับรถเข้ามานะเขาจะไม่ให้เอารถเข้ามาให้ย่างเข้ามาเนาะมันมาเด้อเจ้าที่เจ้าทางจ้าขอลูกช้างมันมาด้วยเถิด ยังบ่ได้สมหวังกับเห็ดผึ้งจักเถื่อได้นี่ได้เห็ดดิน เอาก่อนเถอะเด้อ มา เอาเห็ดก่อน ปักอีกแล้ว มีเห็ดกันแล้วกันเนาะ มันเป็นกระดูกสัตว์อะ โอ้ป้า เดีย ป้ามาเบิ่งข่าวกว้างป้า ขอจับก่อนเด้อ You want deer? ป้า deer
C'est quoi?
Deer Deer Deer
Deer?
Oui.
Oh my God, yes. The young one.
Oui. เอ๊ะเนี่ย เขากวางแต่มันเป็นกวางน้อย นี่เป็นเห็ดตีนต่ำนะคะ บ้านเฮา เห็ดโคกนะ เห็ดโคกนี่เฮากรีดมามันสิบ่มียางนะคะ เป็นแบบนี้ หนังสือที่ไอเรียนเขาบอกว่า
Oh my God, there are a lot.
ท้องเสียนะ อาเจียนท้องเสียนะแต่ว่า ถ้าผู้ใดแบบ ธาตุแข็งก็กินไปโลดจ้ะ หลายแฮงต่างประเทศ นะ ป๊อดเห็ดหลายขนาดพี่น้อง mushroom everywhere เลย โอ้ละละ แต่ก็แล้วแต่ประเทศนะคะเราต้อง รู้ว่าเราอยู่ประเทศใด บางประเทศก็กินได้นี่ถ้าเป็นเห็ดขากรีดมามันจะ มียางแต่อันนี้ไม่มียางนะมีแต่เห็ดตีนต่ำหมดเลย กินได้นะ ถ้าใครผู้ใดคิดว่าเจ้าของแบบ ท้องแบบรับกับพวกอีหยังหนักๆได้กินโลดจ้ะบ้านเฮาเขาก็กิน แต่อยู่นี่บอกว่าท้องเสียไหม เอาไปจัดการซะบ่ มึงนี่ หลายแฮง เยอะมากนะ เห็ดตะปู โอ้ย ไม่แก่นะ เห็ดตะปูจะเอาไหม เอาสิ เอาไปก่อนเนาะ นมๆเขาก็บ่เอา โอ้ตาย โอ้ เบิ่งว่าสิท้องเสียบ่ งามแฮงไหม ตีนต่ำ เห็ดครก เห็ดครก บ่เอา เราบ่ได้เห็ดผึ้งเราก็ต้องได้เห็ดหยังเมื่อ
Ah bah si, c'est les mêmes.
เซมเหรอ
Yeah.
อะ
C'est bon ça?
วิเห็ดตะปูคือกันนั่นแหละ แต่มันน้อยเนาะ ตัดเอา ติด People searching mushroom walking นี่ นี่อ่อนจ้ะ เวลาลากออกมาเพิ่นก็บ่ได้เป็นตะปุ่มแบบนี้นะ
Mm. C'est les autres,
อือฮะ
hein.
เห็ดตะปู ก็จะมาหาเห็ดนะคะ คือกัน เคยมาอยู่ป่านี้นะ แต่บ่ได้เฮ็ดคือกัน ปีที่แล้ว อันนี้ยังอ่อนๆ ตัดออกก่อน เห็ดรวมเด้อบัดนี้ สิบ่มีจักมื้อบ่ที่อายเห็นเห็ดผึ้ง เนาะพี่น้องเนาะ เห็นแต่เห็ดบ่ผึ้งแต่ละมื้อแต่ละเว็นนี่ โอ้ย มื้อนี้ได้เห็ดตะปูอีกแล้ว ออกมาจากป่าแล้ว มัสเมโร่เนาะ
Mm.
ถ้าสมมติว่าแก่หลายก็บ่เอาเด้อจ้ะ นี่เห็นบ่เหนียวๆนี่ก็บ่เอาแล้ว โอ้คักป่า โอ้ Amazing
Yeah.
ฮะ อันนี้
Ouais, it looks like marshmallow. Hein.
แก่แล้วนี่บ่เอา
C'est quoi ça?
เซม
Ah.
อันนี้อ่อนๆเลย มันจะมีแต่เห็ดอันนี้ไม่ได้นะ มันต้องมีเห็ดผึ้งด้วยนะ ป่านี่ก็คือได้พี่น้องพวกนี้ มีป่ากกบริด กกเบิร์ด เบิร์ด เบิร์ดบ่ ก็จะมีเห็ดขนาดเลย เพราะเนี่ยบ่ได้เข้ามาเลยจะมันหกหลาย โอ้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  เจ็บ เกิบบูทกับตากฝน อยากเอามาใส่มันนี่ เอ้า เปียกเสย ปีก่อนผุนอายไปหาเห็ดยังบ่ได้ยากส่ำนี้ได้ไป 2-3 บาทอายก็สำเร็จแล้วนะ แต่มาปีนี้ อายหาเห็ดยากแฮงอีหลี อีหลี ท้อใจบ่ บ่ได้ท้อแต่อยากให้เพิ่นเห็นใจ <laughs> มีการอ้อนวอนกับ เทวดา ย่างไปจนเมื่อย เห็ดคอซน นี่ honey mushroom เอาหมดแล้ว เมื่อยแล้วท้อแท้
Honey mushroom?
วิท้อแท้กับชีวิตแล้ว มันก็ไปเอา bolete ก่อนนะ <laughs> เห็ดอะไรเนี่ยขาวๆ เห็ดทูบหรือเปล่า เห็ดหิ้งพระบ่แม่นเห็ดผึ้งแดง มาเบิ่งนำบ่ มาเบิ่งนำบ่บ่ต้องดอกเนาะใจผึ้งแดง เบิ่งนำบ่ You can see.
Yeah.
เมื่อใดสิเห็นเห็ดผึ้งโอ้
Des boletes?
Oui, bolete.
Ici, le genre de plus ferme.
Yes, darling. แต่มันก็ไม่ได้แบบ big bolete ไง เพราะอยากเข้ามาบ่ได้เด้อจ้ะไอ้กับบ่ไม่ได้ออกไปเอาปลาเถ่าที่มด เห็ดผึ้งขาแดง อร่อยเหมือนกัน แต่ไม่มีดาว อาสิไก่ในเด้อ
Even if I am near 80, I can find.
บอกว่า
A lot, huh?
You are lucky อะแต่เราสิเอาเห็ดเห็นเห็ดล่มเต็มอยู่ อันนี้แค่บางจุดนะ ปีที่แล้วก็ได้อยู่นี่แหละเห็ดล่มพี่น้อง โอ้โหพี่น้องเบิ่งนะเอาไปทางขาแต่อีดีขามันกินบ่ได้ดอกจ้ะเบิ่งนี่โอ้โหเบิ่งนี่ทุกคน นี่โอ้ย ไปค่ะ โชคดีมากวันนี้ได้เห็ดร่ม เพราะว่ามันอยู่ในสวนเนาะ แต่ว่าเขาจะไม่ได้เขียนป้ายว่าส่วนโต
They are beautiful, huh?
คอยกันแล่น
Mhm.
เฝ้าเก็บเลยแหละ เดี๋ยวสมอื่นก็สิป่นให้กินอีกนี่ ค่ะจะเพิ่นบ่บาน เพิ่นบ่กินขามันได้จ้ะเห็ดชนิดนี้กินแต่ได้แต่ดอก เพราะว่าอย่างเขาบอกมันหยาบ นี่เห็นว่าเขาก็ตัดเอาขาแบบนี้ออกได้
Ah, ok.
กินขาไม่ได้ Two you see
Mhm.
พาราโซน อ้วนหลายนักไหม โอ้ย เห็ดผึ้งขาแดง ข้างใต้เป็นสีเหลืองแบบนี้เด้อ ถ้าข้างใต้เป็นสีแดงนะบ่แม่น อ้ายเคยพ้ออยู่จ้ะ อันนั้นน่ะกินบ่ได้ มันก็สิเปลี่ยนสีเป็นสีน้ำเงิน อันนี้แก่แล้วบ่เอา ฝรั่งนะเขาบ่เก็บกินดอกเห็ดแบบนี้นะ มันบ่แซ่บจ้ะ วิชาตัวบัก <laughs> นี่ <laughs> ไม้เข้ามานะเนี่ย <laughs> เด่นนะคะ ถ้าเป็นดอกสีแดงขาแดงไม่กินนะ แต่ว่าดอกแดง ดอกแดง ดอกแดง ใต้หมวกสีเหลืองแล้วก็เป็นแบบเนี่ยกินได้ เห็ดผึ้งขาแดง หัวแดง
Allez.
ฮึบ ไป
Ah, ok.
ไม่มีดาวบัดกินได้บ่เอาหน่อยเห็นบ่นี่สวยสวย
The smaller one here. No?
โอ้โอ้ย
Ça, ce n'est pas un, le petit, là?
วิ My God you have good eye นะพ่อใหญ่มีตาดีกว่าอายอีกเดี๋ยวนี้สงสัยอายเมื่อเนี่ยต้องไปตัดแว่นตาอีกรอบละบ่ได้แล้วจ้ะ
Et là-bas?
People walk แล้วเนี่ย ลาบา ลาบา ลาบา
Là-bas.
อู้
Là-bas.
อ๋อวิสิพอเลยเด้หลายแล้วเด้เห็ดนี่เด้
Et là-bas.
อู้อย่าเห็นหลายหนาสิพอแล้ว อันนี้เห็ดหยังนี่ What is that type of mushroom บ่รู้จักจ้ะ ไป เห็ดนี่บ่รู้ ขึ้นได้บ่บัดนี้ พี่น้องจำได้บ่ตรงนี้ ตรงที่ไอเห็นเห็ดขอนขาวๆ เห็ดขอนขาวหลายๆน่ะ ปีก่อนน่ะ เต็มอยู่นี่เห็ดขอนสีขาวน่ะ นี่แหละตรงนี้แหละจ้ะ แล้วก็มาย่างใหม่ มา เท่าแล้ว อุ้ย น่าอร่อยไหม ไปบัดนี้สิเมื่อแล้ว ออกมาข้างนอกแล้วจ้ะ
Yes, maybe.
โอ๊ก มาเรื่องพี่น้องเบิ่งนี่ come here พี่น้องเบิ่งหมากโอ๊กนี่แหมไอออนซอน ไอบ่รู้ว่าเขาจะไปเฮ็ดแนวใดกินเด้อจ้ะ Big อ่ะ I can eat.
It is possible, but I have looked in internet how to prepare them.
Okay.
It takes a long time.
Really?
Yes.
พ่อใหญ่บอกว่ากินได้ แต่พี่น้องพ่อเอ้ยพ่อใหญ่เพิ่นไปเบิ่งอินเทอร์เน็ตบอกว่าใช้เวลานานแฮงเพื่อสิได้กินแล้ววะบ่แม่นสไตล์ของเธอ โอ้ย สวยอะ เป็นแบบ
Take two or three just for the fun.
เอามือนำเนาะไปเนาะ
Ça va.
ไปเอาลองเบิ่งว่าเอาไปเฮ็ดหยังเห็นนั่นบ่เออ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 กำลังสิเมื่อเพิ่นทานให้อีกดอกหนึ่งพาราโซน เห็ดร่มสองถอดถุงมือแล้วเด้อเมื่อกี้นี่โอ้สวยเลย มันเป็นที่แบบนี้แหละพี่น้อง แต่มันบ่มีหัวไอ้กะสลอเข้ามา ไปกลับบ้านจิกกี้ <laughs> ไปกลับบ้านกัน
C'est pas vrai.
To the end นะ
C'est pas vrai.
มา ไป
Ah, what a life with that wife.
<laughs> อีหลีนะฟังพูดมันมี อันนี้อีกได้ป่าอีกแต่บ่ไปแล้วเมื่อยแล้ว ไอ้ส่องเบิ่งข้างในนี่
There is more parasol?
นั่นๆ
No?
ช่วงนี้เห็ดลมออกเนาะป่นป่นมื้อเขากินป่น ได้ฮอด20ดอกพอดีเป๊ะ เก็บแป๊บเดียวแล่นเก็บจ้ะก็ย่านก็เจ้าทันค่อย <laughs> ค่อยเห็นเห็ดแล้วค่อยบ่ได้ย่านอย่างนี้เฝ้าแล่นเฝ้าออกเท่านั้นตัวเนาะยายเนาะ อันนี้เขาจะเอิ้นว่าเห็ดร่มหรือพาราโซนเนาะ หรือว่าเป็นเห็ดนมสาว เขาคือเอิ้นนมสาว พอพี่น้องเห็นบ่นี่ จะคล้ายๆกับนมสาวเนาะ มีคู่เหมือนไหม มีคู่เหมือนเป็นพิษเด้อ เดี๋ยวไอ้สิให้เบิ่งอยู่ในหนังสือคู่เหมือนเป็นพิษเห็ดชนิดนี้ เห็ดร่ม มันเบิ่งง่ายจ้ะพี่น้อง มันจะดูง่าย ขายาว บางอันก็ขาสั้น มันก็เปรียบเทียบกับขาบ่ได้ แต่มันสิเบิ่งง่ายอยู่ มันสิเป็นแบบนี้เด้อ อันนี้คือดอกบานมันนะ ดอกบานแล้วมันสิมีวงแหวนตรงนี้เด้อ เห็ดร่มเนาะ ขามันจะเป็นปุ่มๆอย่างนี้เด้อ <laughs> นี่นะคะทุกคน วันนี้ไอได้มาทั้งหมด 20 ดอก 20 พาราโซนนะ หอม ดอกบาน สวยมาก 20 ดอกนะคะ เดี๋ยวไอสิให้พี่น้องเบิ่งคู่เหมือนของเพิ่นนะคะทุก นี่ค่ะ อันนี้เป็นเห็ดร่ม เห็ดร่มสิเป็นอย่างนี้เนาะ นี่นะคะ อันนี้คู่เหมือน คู่เหมือน นี่กรีดออกมาสิเป็นแดงๆแบบนี้เด้อนี่ ตากะโหลกนะคะทุกคน คู่เหมือนเพิ่นนะ นี่จะเป๊ะทุกอย่าง เป๊ะกับตัวนี้เลย เซมเนาะ เห็ดนมสาวนะคะทุกคน โอเค สำหรับมื้อนี้ไอก็ขออนุญาตไปก่อนนะคะ ขอขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจที่มีให้ไอกับป๊าเสมอมา ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย